อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 มีนาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 25 มีนาคมครับ ข่าวแรกวันนี้ครับกับเรื่องของเอริกเทนฮากโดยมีรายงานจากสื่ออังกฤษก็คือเดอะไทม์นะครับได้ออกมาระบุว่าหลังจากที่เอริกเทนฮากครับได้เข้าไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดจนทำให้บอร์ดของทัพปีศาจแดงน่ะรู้สึกประทับใจมากครับ วันนี้ก็มีรายงานครับว่าหากเขาได้รับเลือกเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงจริงในซีซั่นหน้า เขาก็จะเตรียมทาบทาม 3 ตำนานสโมสรแมนยูไนเต็ดเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชด้วยครับโดย 3 ตำนานของทัพปีศาจแดงที่มีการระบุชื่อออกมานะครับก็ได้แก่โรบินฟานเพอร์ซี ยัฟสตัมและก็รุดฟานิเซรอย ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาถือว่าทั้ง 3 รายนะเป็นนักเตะตัวหลักของทีมมาตลอดนะครับ และก็คว้าแชมป์ร่วมกับสโมสรมามากมายหลายถ้วยทีเดียว และที่แน่นอนก็คือทั้ง 3 รายยังคงเป็นที่รักของแฟนบอลปีศาจแดงอย่างไม่เสื่อมคลายเลยครับสำหรับผลงานของทั้ง 3 ตำนานสโมสรที่มีสิทธิ์เข้ามาเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของเอริกเทนฮากนะครับตอนนี้โรบินฟานเบอร์ซีนะทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชที่เฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมแถมยังมีเอเย่นคนเดียวกับเอริกเทนฮากด้วย ในส่วนของยาฟสตัมนะครับก็เคยผ่านงานด้านผู้จัดการทีมมาแล้วหลายสโมสรเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรดดิ้งทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ และก็ FC ซินซินเนติ ด้านเฮมารุตฟานิเซรอย ปัจจุบันก็คุมทีมสำรองของ PSV ไอโฮเฟนและล่าสุดก็มีข่าวด้วยนะครับว่าเจ้าตัวน่ะขึ้นเป็นตัวเต็งที่จะขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่ของ PSV ไอโฮเฟนด้วยนะครับแทนที่ของโรเจอร์ชมิดที่มีการยืนยันว่าจะอำลาตำแหน่งหลังจากจบซีซั่นนี้ครับ เรื่องของเอริกเทนฮากยังไม่หมดเท่านี้นะครับเราข้ามมาที่ฟากของทางอีกสื่ออังกฤษก็คือ Daily Mail บ้างครับวันนี้มีรายงานจากแท็บลอยด์เจ้านี้นะครับออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดจะช้าไม่ได้ครับกับการจะแต่งตั้งเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทัพในซีซั่นหน้าเพราะว่าตอนนี้ครับก็มีอีก 2 สโมสรที่เล็งกุนซือวัยห้าม 2 ปีรายนี้เข้าไปคุมทัพเช่นกัน ซึ่งทางคริสวีเลอร์นะครับก็ได้เผยเพิ่มเติมว่า 2 สโมสรที่สนใจเทนฮากนะก็เป็นทีมระดับแชมเปี้ยนส์ลีกแถมยังเป็น 2 ทีมขาประจำของถ้วยหูใหญ่ใบนี้ด้วยครับ ต่อจากกรณีนี้นะครับก็มีการคาดว่า 1 ใน 2 สโมสรนั้นก็อาจจะเป็นเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากสเปนเพราะว่าเกมเอลกลาซิโกนัดก่อนนะแพ้ยับเยินต่อบาร์เซโลนาไปถึง 4-0 แบบเสียหน้ามากๆครับแถมคาบ้านด้วยจนมีกระแสออกมานะครับว่าคาร์โลอันเชลติโค้ชคนปัจจุบันอาจจะไม่รอดก็ได้ครับถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วจะพาทัพราชันชุดขาวคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในซีซั่นนี้ได้ก็ตามครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องสัญญาใหม่ของบรูโน่ fernandes กันบ้าง วันนี้มีรายงานจากนักข่าวคนดังก็คือฟราบิซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเผยข่าวดีให้กับแฟนบอลกองทัพปีศาจแดง ว่าตอนนี้สโมสรแมนยูไนเต็ดเตรียมจับบรูโน่ fernandes กองกลางตัวเก่งขยายสัญญาฉบับใหม่แล้วครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนะเริ่มคุยกันมาตั้งแต่ช่วงกลางปีก่อนแล้ว และตอนนี้มันก็คืบหน้าไปมากแล้วด้วยครับโดยฟราบิซิโอ โรมาโน่นะครับได้ระบุเรื่องนี้ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของเจ้าตัวว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเข้าใกล้การต่อสัญญาใหม่กับบรูโน่ fernandes การเจรจามีความคืบหน้าไปมากเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน และตอนนี้การทำข้อตกลงกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่ตัวแทนทั้งสองฝ่ายเริ่มมีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมปีก่อนแล้ว ก่อนที่โรมาโนจะทิ้งท้ายไว้นะครับว่าแมนยูไนเต็ดต้องการให้บรูโน่ fernandes เป็นแกนหลักของสโมสรสำหรับสร้างทีมในอนาคตต่อไปครับ สำหรับเรื่องของบรูโน่ fernandes นะครับ นอกจากจะมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนแล้ว ยังมีรายงานจากเจมส์ ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟด้วยนะครับว่าการขยายสัญญาใหม่กับบรูโน่ fernandes ของทางทัพปีศาจแดงน่ะอาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการภายหลังช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้เลยครับ นอกจากนี้ครับตัวเลขเรื่องค่าเหนื่อยที่บรูโน่ fernandes จะได้รับในสัญญาฉบับใหม่นะครับก็จะสูงถึงราว 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็เพิ่มจากสัญญาฉบับเดิมถึง 140,000 ปอนด์นะครับ เพราะว่าสัญญาเดิมน่ะได้รับอยู่ที่ราว 100,000 ปอนด์เท่านั้น ซึ่งตัวเลขประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับนักเตะแกนหลักอย่างบรูโน่ fernandes ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของกองหลังที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของทัพปีศาจแดงก็คือโรนัลด์ อาราโคกองหลังดาวรุ่งตัวเก่งของทัพบาร์ซ่านั่นเองครับวันนี้มีรายงานล่าสุดจากทางกาตาลุญญาเรดิโอสื่อท้องถิ่นของเมืองบาร์เซโลนานะครับที่ได้ออกมาระบุว่าสโมสรบาร์เซโลนาส่อแววเมินการต่อสัญญาใหม่กับโรนัลด์ อาราโคกองหลังจอมแกร่งของทีม เนื่องจากมองว่าตัวนักเตะน่ะเรียกค่าเหนื่อยที่สูงมากจนเกินไปครับซึ่งเรื่องนี้เองครับอาจทำให้กองหลังวัย22 ปีรายนี้เลือกย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยครับเพราะด้วยสัญญาปัจจุบันของเขากับทัพบาร์ซ่าน่ะเหลืออีกแค่ปีเดียวเท่านั้นครับและแน่นอนว่าทางบาร์เซโลนาเองก็คงไม่อยากจะเสียนักเตะรายนี้แบบฟรีๆซึ่งหากว่ามีสโมสรไหนกล้ายื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ทางบาร์เซโลนาอาจจะพร้อมตอบรับข้อเสนอเลยครับนอกจากนี้นะครับทางเคราร์ดโรเมโรนักข่าวคนดังสายบาร์ซ่าสื่อของสเปนนะครับก็เผยเพิ่มเติมว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลต่างได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับทางนักเตะพิจารณาไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ว่าจะดูเดือดเผ็ดร้อนแค่ไหนครับกับการตามล่ากองหลังรายนี้เข้ามาร่วมทัพของทางทัพปีศาจแดงนะครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างครับวันนี้เจสัน fernandes กองกลางดาวรุ่งชาวโปรตุเกสนะครับก็ได้ออกโรงมาปกป้องแข้งรุ่นพี่อย่างคริสเตียโนโรนัลโดด้วยเขามองว่าพวกแฟนบอลหรือว่าคนทั่วไปที่คอยตามด่าโรนัลโดน่ะเป็นพวกที่ไม่เข้าใจฟุตบอลครับโดยเจสัน fernandes นะครับได้พูดเรื่องนี้กับทาง goal.com ว่า ผมบอกได้เลยว่าคนที่พูดเรื่องด้านลบเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดน่ะคือคนที่ไม่เข้าใจฟุตบอลหรอก ทุกคนรู้ดีว่าเขามีความสำคัญมากแค่ไหนกับวงการฟุตบอลและก็ทีมชาติโปรตุเกสซึ่งผมไม่เห็นด้วยอย่างมากกับกระแสวิจารณ์เหล่านี้เลยเพราะอย่าลืมว่าโรนัลโดอายุ 37 ปีแล้วนะ เขาเป็นนักเตะที่มีคุณค่ามากเกินกว่าจะมานั่งวิจารณ์กันผมคิดว่าเขาช่วยทีมชาติของเราได้มากมายในทุกๆเกมเลยล่ะ เรามาที่ข่าวสุดท้ายของรอบเช้าวันนี้นะครับกับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปซึ่งก็มีแข่งด้วยกัน 4 คู่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาและก็มีอยู่ 3 คู่ครับที่มีนักเตะของทัพปีศาจแดงลงสนามแข่งด้วยซึ่งคู่แรกครับเป็นโปรตุเกสเอาชนะตุรกีไป 3-1 โดยเกมนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่ fernandes และก็ดิโอโก ดาโลต่างเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับโดยดิโอโก ดาโลและก็คริสเตียโนโรนัลโดได้ลงสนามครบ 90 นาทีเต็มส่วนในรายของบรูโน่ fernandes โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วง 10 นาทีสุดท้ายครับ คู่ที่ 2 นะครับสวีเดนเอาชนะสาธารณรัฐเช็กไป 1-0 สำหรับเกมนี้ครับวิกตอร์ลินเดเลฟก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติสวีเดนลงสนามเช่นเดิมนะครับนอกจากนี้ครับดาวรุ่งของทัพปีศาจแดงอย่างแอนโทนีลังกาที่ติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับก็มีโอกาสลงสนามให้กับทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในเกมนี้เลยโดยเป็นการเปลี่ยนตัวลงสนามมาในช่วงต่อเวลาพิเศษของเกมนะครับนาที 115 แทนที่ของเอมิลฟอสเบิร์กครับคู่ที่ 3 ครับเวลส์เปิดบ้านเอาชนะออสเตรียไป 2-1 สำหรับเกมนี้ครับดิแลนเลวิตกองกลางดาวรุ่งของทัพปีศาจแดงวัย 21 ปีนะครับซึ่งปัจจุบันปล่อยให้ทางสโมสรดันดียูไนเต็ดทีมจากลีกสกอตแลนด์ยืมตัวไปใช้งานมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้ครับแต่ก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวลงสนามนะครับ ส่วนอีกเกมครับก็เป็นอิตาลีที่พ่ายแบบช็อกเลยครับต่อมาเซโดเนียเหนือไป1-0 คาบ้านของตัวเองเลยครับแบบสุดช็อกจนร่วงตกรอบและหมดโอกาสไปลุยฟุตบอลโลกในช่วงปลายปีนี้ที่กาตาร์เลยครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม